สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นจากข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่แบบว่าหลายคนอาจจะเคยสงสัยกัน ภาษาที่เราพูดกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีผลต่อวิธีคิดหรือว่ามุมมองต่อโลกของเราจริง ๆ หรือเปล่าครับ เรามีเอกสารมาหนึ่งชุดนะครับ ชื่อสัมพัทธภาพทางภาษาและการรู้คิด อิทธิพลต่อการรับรู้ ก็เหมือนเป็นแผนที่นำทางของเราวันนี้เลยคำถามสำคัญเลยก็คือ ภาษาที่มันต่างกันเนี่ย มันทำให้คนเรามีความคิดหรือการรับรู้ที่ต่างกันไปเลยไหมในระดับพื้นฐานนะครับ เหมือนกับว่าคนพูดคนละภาษาก็เหมือนอยู่คนละโลกทางความคิดไปเลยแบบนั้นหรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ
เรื่องนี้มันมี 2 ขั้วความคิดหลักๆ เลยนะครับ ที่เถียงกันมานาน ฝั่งหนึ่งก็คือแนวคิดสากลนิยม หรือ universalism ที่เชื่อว่าลึกๆแล้ว ความคิดพื้นฐานของคนเรามันเหมือนกันหมดแหละ ไม่ว่าพูดภาษาอะไร
ค่ะ
ส่วนอีกฝั่งก็คือแนวคิดสัมพัทธภาพทางภาษา หรือ linguistic relativity ที่หลายคนรู้จักในชื่อสมมุติฐาน Sapir-Whorf อันนี้จะบอกว่าภาษาที่เราพูดเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อวิธีที่เราคิดหรือมองโลก
อืม
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาสำรวจหลักฐานกันครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยว่าภาษามันส่งผลต่อความคิด การรับรู้ หรือแม้แต่การตัดสินใจของเรายังไงบ้าง ไม่ใช่ในแง่ที่ว่า ภาษาเป็นตัวกำหนดทุกอย่างนะครับ อันนี้ดูจะสุดโต่งไปนิดนึง แต่เป็นในแง่ของอิทธิพลที่แบบ มันน่าสนใจยังไงมากกว่า เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่รากฐานของเรื่องนี้กันก่อน ไอตัวสมมุติฐาน Sapir-Whorf เนี่ย จริง ๆ มันมี 2 ระดับความคิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แบบสุดโต่งเลยที่เรียกว่า linguistic determinism อันนี้เชื่อว่าภาษากำหนดกรอบความคิดเรา แบบว่าคิดนอกเหนือจากที่ภาษามีให้ไม่ได้เลย
อืม
กับอีกแบบที่อ่อนลงมาคือ linguistic relativity ที่บอกว่าภาษาแค่มีอิทธิพลหรือชี้นำความคิดเรานิดหน่อย ซึ่งจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่าแนวคิดแบบสุดโต่งที่ว่าภาษาเป็นตัวกำหนดความคิดเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยยอมรับแล้ว
ใช่ค่ะ
เคยมีคนพยายามสร้างภาษาประดิษฐ์อย่าง Loglan หรือ Iskweu อะไรพวกนี้ เพื่อทดสอบแนวคิดนี้ด้วยซ้ำแต่ก็ไม่สำเร็จเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ที่แนวคิดว่าภาษากำหนดความคิดหรือ determinism มันถูกปัดตกไปก็เพราะว่ามีหลักฐานหลายอย่างที่มันขัดแย้งกันนะคะสังเคราะห์ง่าย ๆ ก็คือ ดูเหมือนว่ามนุษย์เราจะมีความสามารถทางภาษาพื้นฐานบางอย่าง ที่แบบว่าติดตัวมาแต่กำเนิด ไม่ใช่ว่าภาษามาสร้างความคิดทั้งหมด
อ๋อ ครับ
ตัวอย่างเช่นเด็กเล็กๆเนี่ยสามารถเรียนรู้โครงสร้างไวยากรณ์ที่ซับซ้อนได้นะคะ แม้ว่าข้อมูลที่เขาได้ยินได้ฟังมาอาจจะไม่สมบูรณ์ หรือบางทีก็เข้าใจกฎเกณฑ์ที่ไม่เคยมีใครสอนตรงๆด้วยซ้ำปรากฏการณ์เหล่านี้มันชี้ว่าน่าจะมีพิมพ์เขียวทางภาษาบางอย่างในสมองเรามาก่อนแล้ว ภาษาที่เราเรียนรู้ก็เข้ามาเติมเต็มมากกว่าจะเป็นตัวสร้างทั้งหมดนะคะ
ครับครับ
แล้วก็มีงานวิจัยที่ศึกษาทารกก่อนวัยพูดด้วยนะคะ พบว่าเด็กเล็กๆเนี่ยสามารถจัดกลุ่มสิ่งของ หรือรับรู้ความแตกต่างของสิ่งต่างๆ ได้แล้วก่อนที่จะมีคำศัพท์มาเรียกสิ่งเหล่านั้นเสียอีก
อืม
แสดงว่ามีความคิดหรือการรับรู้บางอย่างเกิดขึ้นก่อน แล้วภาษาค่อยเข้ามาช่วยจัดระเบียบหรือว่าเรียกชื่อแนวคิดเหล่านั้นทีหลังค่ะ
อ๋อ พอจะเห็นภาพครับ แสดงว่าภาษาไม่ใช่กำแพงคุกที่ขังความคิดเราไว้ แต่เหมือนเป็นเครื่องมือหรือเหมือนแว่นตาที่ช่วยให้เราโฟกัส หรือจัดระเบียบความคิดที่มีอยู่แล้วได้แตกต่างกันไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ความต่างระหว่างคนที่พูดคนละภาษาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าคิดอะไรได้บ้าง แต่อยู่ที่ว่าคิดถึงอะไรได้ง่ายกว่า หรือประมวลผลข้อมูลบางอย่างได้เร็วกว่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพการรู้คิด cognitive efficiency มากกว่าความสามารถในการคิดพื้นฐาน
โอเคครับ เรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันต่อ ทีนี้ถ้าภาษาไม่ได้กำหนดความคิด แต่มีอิทธิพล ลองมาดูตัวอย่างที่จับต้องได้มากขึ้นดีไหมครับ อย่างเรื่องพื้นฐานมากๆเลย อย่างการมองเห็นสีเนี่ย ภาษามีผลจริงเหรอครับ มีตัวอย่างคลาสสิกเรื่องสีน้ำเงินในภาษารัสเซีย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ที่เขามีคำแยกชัดเจนเลยระหว่างสีน้ำเงินอ่อนที่เรียกว่า голубой กับสีน้ำเงินเข้ม синий ไม่มีคำกลางๆว่า blue เหมือนภาษาอังกฤษเนี่ย มันทำให้เขามองเห็นสีต่างจากคนพูดภาษาอังกฤษจริงๆเหรอครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจมาก ผลการทดลองเขาชี้ว่ามีผลจริงค่ะ
โอ้จริงด้วย
แต่ว่าไม่ใช่ว่าตาของคนรัสเซียเห็นสีต่างไปนะคะ แต่เป็นเรื่องของความเร็วในการตัดสินใจเกี่ยวกับสีมากกว่า
อ๋อ ความเร็ว
ใช่ค่ะ จากการทดลองวัดเวลาตอบสนองนะคะ พบว่าคนรัสเซียเนี่ยแยกแยะเฉดสีน้ำเงินที่อยู่คาบเกี่ยวกัน ระหว่าง голубой กับ синий ได้เร็วกว่าคนพูดภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะตอนที่สีมันก้ำกึ่งมากๆ จนแยกยากอะค่ะ
อืม
กลไกที่เขาใช้อธิบายเรื่องนี้เรียกว่า online effect ค่ะ ลองนึกภาพว่าภาษาเหมือนเป็นสปอตไลท์ในสมองนะคะ
ครับ
พอคนรัสเซียเห็นสีน้ำเงิน สปอตไลท์คำว่า голубой หรือ синий มันเหมือนเปิดขึ้นมาทันที ช่วยให้จัดหมวดหมู่สีนั้นได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะสีที่มันก้ำกึ่งกึ่งแต่ถ้าเราทำให้สมองส่วนภาษาของเขายุ่งอยู่กับอย่างอื่น เช่น ให้ท่องจำคำศัพท์อื่นไปด้วย สปอตไลท์นี้มันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ ความได้เปรียบเรื่องความเร็วในการแยกสีก็หายไปเลยค่ะ
โอ้โห
แสดงว่าภาษาถูกดึงมาใช้ช่วยเดี๋ยวนั้นเลย ตอนที่กำลังรับรู้และตัดสินใจอยู่ ไม่ใช่แค่ความรู้ที่จำได้เฉยๆอะค่ะ
โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง เหมือนภาษาทำหน้าที่เป็นแบบว่า ตัวช่วยเสริมทางปัญญาหรือ cognitive scaffolding ที่สมองดึงมาใช้แบบอัตโนมัติเลย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะตอนที่งานมันยากขึ้น พอสีมันใกล้กันมากจนตัดสินใจลำบาก ภาษาก็เข้ามาช่วยแบ่งหมวดให้ทำให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้น ไม่ได้เปลี่ยนการทำงานของตา แต่เปลี่ยนประสิทธิภาพในการประมวลผลข้อมูลสีนั้นๆ
ถูกต้องเลยค่ะ
โอเคครับ เรื่องสีพอเห็นภาพแล้ว แล้วถ้าเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนกว่านั้นล่ะครับ อย่างเรื่องเวลาที่เป็นนามธรรมมากๆเลย ภาษาเข้ามาจัดกรอบความคิดเรายังไงบ้างครับ เท่าที่ทราบภาษาอังกฤษมักจะเปรียบเทียบเวลากับระยะทางใช่ไหมครับ เช่น long time หรืออนาคตอยู่ far off อะไรแบบนี้
การเปรียบเทียบกับปริมาณหรือมวลมากกว่า
อ๋อ ปริมาณ
เช่น พูดว่า mucho tiempo ถ้าแปลตรงตัวก็คือ เวลาจำนวนมากอะค่ะ
ครับ
ส่วนภาษาจีนมันดารินก็มีการใช้มิติแนวตั้งเข้ามาเกี่ยวด้วยคำว่าช่างก็เย่ที่แปลว่าเดือนที่แล้ว ถ้าแปลตรงๆเลยคือ เดือนบน แสดงว่าเขามองอดีตว่าอยู่ข้างบนนะคะ
โห แนวตั้งเลย
ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือภาษาไอมาราในอเมริกาใต้ค่ะ
ครับ
เขามองว่าอดีตอยู่ข้างหน้าค่ะ
ฮะ ข้างหน้าเหรอครับ
ใช่ค่ะ ข้างหน้า เพราะเป็นสิ่งที่เรารู้ เราเห็น เราจำได้ ส่วนอนาคตอยู่ข้างหลัง เพราะเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นยังไม่รู้
อืม โห แปลกมาก
ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะคะว่านี่คือกรอบอ้างอิงตั้งต้นหรือ default setting ที่ภาษาเขาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เข้าใจคอนเซปต์เวลาแบบอื่นเลยนะคะ แต่มันเป็นวิธีคิดที่ภาษาชักนำให้ใช้เป็นปกติ เหมือนเรามองว่าอดีตอยู่ข้างหลังอะไรแบบนั้นล่ะค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นมุมมองพื้นฐานที่ต่างกันไปเลย โห น่าสนใจมากครับ แล้วเรื่องพื้นที่ล่ะครับ ภาษาอังกฤษเราจะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางใช่ไหมครับ ทางซ้ายของฉัน ข้างหลังฉันงี้ แต่เคยได้ยินว่ามีบางภาษาที่ใช้ทิศทางจริง ๆ อย่างเหนือใต้ออกตกตลอดเวลาเลยล่ะครับ
มีจริงค่ะ หลายภาษาเลย โดยเฉพาะภาษาของชนเผ่าหรือกลุ่มที่ใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติมากๆอะค่ะ เขาจะใช้ทิศทางหลัก cardinal directions เป็นหลักในการอ้างอิงตำแหน่งไม่ว่าจะใกล้หรือไกล
ครับ
มีงานวิจัยพบว่าคนที่พูดภาษาเหล่านี้มักจะมีทักษะการระบุทิศทางและการนำทางที่ดีกว่า เพราะภาษาเหมือนบังคับให้พวกเขาต้องตระหนักถึงทิศทางในโลกภายนอกอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะนั่งอยู่ในห้องหรือเดินในป่า
ฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ ฝึกใช้ตลอดเวลาก็ต้องเก่งขึ้นเป็นธรรมดา แล้วถ้าขยับไปที่โครงสร้างภาษาเองเลยล่ะครับ อย่างเรื่องเพศทางไวยากรณ์ หรือ grammatical gender
อ๋อค่ะ
ที่มีในภาษาเยอรมัน สเปน หรือฝรั่งเศส ที่คำนามทุกคำต้องมีเพศกำกับ แม้แต่สิ่งของ อย่างดวงอาทิตย์ในภาษาเยอรมันเป็นเพศหญิง die Sonne แต่ในภาษาสเปนเป็นเพศชาย el sol แบบนี้มันส่งผลต่อความคิดยังไงครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ผลวิจัยชี้ว่ามันส่งผลต่อวิธีที่เราเชื่อมโยงคุณลักษณะกับสิ่งของเหล่านั้นจริง ๆ ค่ะ
ล่ะครับ
เช่นในการทดลองนะคะ ให้คนที่พูดภาษาเยอรมันหรือสเปนเนี่ยอธิบายลักษณะของสะพาน ซึ่งเป็นเพศหญิงในภาษาเยอรมัน แต่เป็นเพศชายในภาษาสเปน
ครับครับ
โดยให้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งไม่มีเพศทางไวยากรณ์ คนเยอรมันก็มีแนวโน้มจะใช้คำคุณศัพท์ที่เชื่อมโยงกับความเป็นหญิงมากกว่า เช่น สวยงาม อ่อนช้อยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ส่วนคนสเปนก็มีแนวโน้มจะใช้คำที่เชื่อมโยงกับความเป็นชายมากกว่า เช่น แข็งแรง ใหญ่โต นี่แสดงว่าเพศทางไวยากรณ์ที่มันฝังอยู่ในภาษาแม่ มันส่งอิทธิพลต่อการเชื่อมโยงความคิดแม้ว่ากำลังใช้ภาษาอื่นอยู่ก็ตาม เหมือนมันติดไปในหัวนะคะ
โหมันตามมาด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้น นักวิจัยบางกลุ่มก็ตั้งข้อสังเกตว่า การที่โครงสร้างภาษาเชื่อมโยงสิ่งของกับเพศอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ยอาจจะนะคะ มีส่วนในการสร้างหรือตอกย้ำอคติทางเพศด้วย gender bias ในสังคมโดยไม่รู้ตัวได้เหมือนกัน
อืม
แล้วประเด็นนี้ก็เริ่มถูกพูดถึงในการพัฒนา AI หรือแบบจำลองภาษาขนาดใหญ่ LLMs ด้วยค่ะ ว่า AI ที่เรียนรู้จากข้อมูลภาษาที่มีเพศทางไวยากรณ์เนี่ย อาจจะซึมซับเอาอคติเหล่านี้เข้าไปด้วยโดยไม่ได้ตั้งใจ
โห เรื่องนี้ซับซ้อนแล้วก็ส่งผลกระทบได้กว้างกว่าที่คิดนะครับเนี่ย ทีนี้มาถึงประเด็นที่อาจจะเข้มข้นที่สุดเลยครับ ภาษากับการตัดสินใจเชิงศีลธรรม มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ผลกระทบภาษาต่างประเทศต่อศีลธรรม หรือ Moral Foreign Language Effect MFLE มันคืออะไรครับ ฟังดูเหมือนกับว่าภาษาที่เราใช้ตอนคิดเรื่องถูกผิด มันมีผลต่อคำตอบด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าค่อนข้างน่าประหลาดใจเหมือนกัน คือพบว่าคนที่พูดได้สองภาษาหรือ bilinguals นะคะ เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจเรื่องยากๆ ทางศีลธรรม
ครับ เช่น
เช่น ปัญหารถทางคลาสสิกนะคะ ที่ต้องเลือกว่าจะสับรางให้รถไปทับคนหนึ่งคนเพื่อช่วย 5 คนหรือไม่อะไรแบบนี้
อ๋อ ครับครับ
พวกเขามีแนวโน้มที่จะเลือกทางเลือกที่เน้นประโยชน์ส่วนรวมมากขึ้น หรือ utilitarianism อะค่ะ คือยอมเสียสละน้อยเพื่อช่วยมาก เมื่อโจทย์นั้นถูกนำเสนอในภาษาที่ 2 L2 เทียบกับตอนที่เจอปัญหาเดียวกันในภาษาแม่ L1
โห ต่างกันเลย
ใช่ค่ะ กลไกหลักๆ ที่เขาเชื่อกันว่าอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ คือการใช้ภาษาที่ 2 ซึ่งเรามักจะไม่ได้ผูกพันทางอารมณ์เท่าภาษาแม่นะคะ มันช่วยสร้างระยะห่างทางอารมณ์หรือ emotional distance ขึ้นมา
อ๋อ เหมือนไม่ค่อยอินเท่าภาษาแม่
ประมาณนั้นค่ะทำให้เราเหมือนถอยออกมาจากสถานการณ์นั้นเล็กน้อย ผลก็คือเราใช้เหตุผลในการตัดสินใจมากขึ้น แทนที่จะใช้สัญชาตญาณหรือความรู้สึกที่ว่าการฆ่าคนเป็นสิ่งที่ผิดเสมอ ซึ่งเป็นแนวคิดแบบ deontological ที่มักจะทำงานแรงกว่าในภาษาแม่นะคะ
หมายความว่าการใช้ภาษาที่สองเหมือนเป็นการลดเสียงของหัวใจ และเพิ่มเสียงของสมองในการตัดสินใจเรื่องศีลธรรม อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่เรื่องนี้ก็มีความซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะคะ ปัจจัยอย่างความเชี่ยวชาญในภาษาที่ 2 หรือ L2 proficiency ก็มีผลมากค่ะ
อ๋อ มีผลยังไงครับ
งานวิจัยชี้ว่าผลของ MFLE หรือการเลือกทางเลือกเชิงประโยชน์ส่วนรวมในภาษาที่2เนี่ยจะชัดเจนที่สุดในกลุ่มคนที่รู้ภาษาที่ 2 ในระดับกลางๆ ค่ะ
อ้าวเหรอครับ
แต่พอเชี่ยวชาญมากๆ ใกล้เคียงเจ้าของภาษา ผลนี้กลับลดลงหรือไม่แน่นอน อาจเป็นเพราะพอใช้ภาษาคล่องมากๆ ความเชื่อมโยงทางอารมณ์มันอาจจะกลับมามากขึ้น หรืออาจจะมีกลไกอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม ซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่โดยรวมแล้วหลักการสำคัญก็คือ ภาษาที่เราใช้ณขณะตัดสินใจ สามารถส่งผลต่อกระบวนการที่เราให้น้ำหนักระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ได้จริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ใช่ว่าภาษาเปลี่ยนคุณค่าหลักของเรา แต่เปลี่ยนวิธีที่เราเข้าถึงปัญหานั้นๆ อืมทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายครับ เรื่องของภาษากับการเป็นคนพูดได้หลายภาษา หรือ multilingualism เนี่ย มันส่งผลต่อบุคลิกภาพหรือทักษะทางสังคมของเราบ้างไหมครับ เคยได้ยินว่าบางคนรู้สึกเหมือนเป็นคนละคนเลยเวลาพูดคนละภาษา จริงไหมครับ
อืม มีงานวิจัยที่น่าสนใจเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ครับ
เขาให้คนพูดสองภาษาทำแบบทดสอบบุคลิกภาพอย่าง Big Five นะคะ พบว่าผลลัพธ์ที่ได้อาจจะต่างกันไปจริง ๆ ขึ้นอยู่กับว่าทำแบบทดสอบในภาษาไหน
โอ้โห จริงด้วย
แต่ก็ยังแยกยากนะคะว่าเป็นเพราะตัวภาษาเอง หรือเป็นเพราะวัฒนธรรมที่ผูกอยู่กับภาษานั้นๆ ที่ทำให้ตอบต่างไป
อ๋อ ครับ มีแนวคิดหนึ่งเสนอว่าบุคลิกภาพเราอาจจะไม่ได้มีอันเดียวตายตัว แต่เหมือนมีหลายเวอร์ชั่นที่ปรับเปลี่ยนไปตามบริบททางภาษาและวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ
คนที่พูดได้หลายภาษาอาจจะเหมือนมีชุดพฤติกรรม หรือบทบาทที่แตกต่างกัน ซึ่งจะถูกดึงออกมาใช้ในสถานการณ์ที่ต่างกันไป การเรียนภาษาใหม่จึงอาจเปรียบเหมือนการได้เรียนรู้วิธีเป็นอีกแบบหนึ่งในสังคมนั้นๆด้วย
เรื่องนี้เชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องความสุภาพหรือ politeness ได้ดีเลยค่ะ
ครับ ยังไงครับ
แม้ว่าทุกวัฒนธรรมจะให้ความสำคัญกับความสุภาพนะคะ แต่วิธีการแสดงออกนั้นต่างกันมากในแต่ละภาษาและวัฒนธรรม การที่เราเลือกใช้คำพูด หรือระดับภาษาแบบไหน ไม่ใช่แค่การสื่อสารข้อมูล แต่เป็นการแสดงตัวตนของเรา สร้างความสัมพันธ์ และแสดงบทบาทในกลุ่มสังคมที่เราอยู่ด้วย ภาษาจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการแสดงออกถึงตัวตน ในบริบททางสังคมที่หลากหลายค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วการพูดได้หลายภาษามีข้อดีอื่น ๆ อีกไหมครับ นอกจากการสื่อสารได้กว้างขึ้น
จากข้อมูลที่เรามีชี้ให้เห็นข้อได้เปรียบทางปัญญา หรือ cognitive advantage หลายอย่างเลยค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือการเรียนและใช้หลายภาษาช่วยสร้างมุมมองใหม่ๆ หรือ new perspectives ที่อาจเป็นประโยชน์ทั้งในชีวิตส่วนตัวและในเชิงธุรกิจนะคะ นอกจากนี้เด็กที่โตมาในสภาพแวดล้อมสองภาษา มักจะมีคลังศัพท์เชิงแนวคิด หรือ conceptual vocabulary ที่ใหญ่กว่า คือเข้าใจคอนเซปต์ต่างๆ ได้หลากหลายกว่าค่ะ
อ๋อ ครับ
ที่สำคัญคือความสามารถในการสลับภาษาไปมาได้อย่างคล่องแคล่วหรือ code switching เนี่ยดูเหมือนจะสัมพันธ์กับความยืดหยุ่นทางปัญญาหรือ cognitive flexibility ที่สูงขึ้นด้วยค่ะ
ความยืดหยุ่นทางปัญญา
ใช่ค่ะ เปรียบเหมือนสมองได้ฝึกการจัดการระบบปฏิบัติการทางความคิด หลายระบบพร้อมกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทำให้ปรับตัวกับการแก้ปัญหาหรือเปลี่ยนมุมมองได้ดีขึ้น ความซับซ้อนของการจัดการสองภาษาในสมองนี้มีจริงนะคะ ถึงขนาดต้องมีการพัฒนาแบบจำลองคอมพิวเตอร์อย่าง BiLex มาช่วยแพทย์วางแผนการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะบกพร่องทางการสื่อสาร หรือ aphasia ที่พูดได้สองภาษาเลยค่ะ
ฟังดูแล้วการเรียนภาษาเพิ่มนี่ ได้อะไรมากกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย เอาละครับ หลังจากที่เราสำรวจข้อมูลกันมาพอสมควรแล้ว สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดบ้างครับ
ผมคิดว่าข้อสรุปแรกที่ชัดเจนมาก ๆ เลยคือ เราปฏิเสธแนวคิดสุดโต่งที่ว่า ภาษากำหนดหรือจำกัดความคิดเราโดยสิ้นเชิง ความคิดพื้นฐานหลายอย่างของมนุษย์น่าจะเป็นสากลมากกว่า
ใช่ครับ อันนี้ค่อนข้างชัดเจน
แต่ข้อสรุปที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ภาษามีอิทธิพลอย่างมีนัยยะสำคัญจริง ๆ
มันเหมือนเป็นตัวช่วย ชี้นำความสนใจของเราไปยังลักษณะบางอย่างของโลก และส่งผลต่อ ความเร็วและความง่ายหรือ processing speed efficiency ในการประมวลผลข้อมูลนั้น
ถูกต้องค่ะ และอิทธิพลนี้ก็อาจจะแสดงออกมาต่างกันในระดับการรู้คิดที่ต่างกันด้วยนะคะ
ๆครับ ยังไงครับ
ถ้าเป็นการรับรู้ระดับพื้นฐานอย่างการมองเห็นสี ภาษาอาจจะเข้ามาช่วยจัดหมวดหมู่หรือชี้เป้าแบบทันทีทันใด หรือ online effect ที่เราคุยกันทำให้เราตัดสินใจได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะเมื่องานมันยาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนหรือนามธรรมมากขึ้น เช่นเรื่องเวลา อวกาศ หรือแม้แต่การตัดสินใจเชิงศีลธรรม ภาษาอาจจะทำหน้าที่เหมือนการกำหนดกรอบอ้างอิงตั้งต้น mandatory framing หรือเป็นตัวกรองทางอารมณ์ affective filter ซึ่งส่งผลต่อวิธีที่เราจัดระเบียบความคิด หรือให้น้ำหนักกับแง่มุมต่างๆ ในการตัดสินใจขั้นสุดท้าย ตัวอย่างภาษาไอมาราที่มองอดีตอยู่ข้างหน้า ก็เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากว่า ภาษาสามารถกำหนดวิธีที่เราสัมพันธ์กับแนวคิดพื้นฐานในชีวิตประจำวันได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ
โอ้ชัดเจนมากครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มีนัยยะอะไรที่เราเอาไปใช้ประโยชน์หรือควรตระหนักในชีวิตจริงได้บ้างครับ ผมนึกออกอย่างแรกเลยคือ เรื่องการสื่อสารข้ามวัฒนธรรม หรือในเชิงธุรกิจ
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
อย่างที่คุยกันว่ามองเป็นปริมาณหรือระยะทางเนี่ยอาจช่วยให้เข้าใจวิธีการวางแผน การตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกเร่งด่วนที่ต่างกันได้ การเรียนภาษาจึงไม่ใช่แค่ได้เครื่องมือสื่อสาร แต่เป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ ด้วยจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ อีกประเด็นคือเรื่องอคติที่อาจแฝงมากับภาษา อย่างเรื่องเพศทางไวยากรณ์ที่เราคุยกันไป มันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า เวลาเราพัฒนาเทคโนโลยีอย่าง AI ที่เรียนรู้จากภาษา ต้องระวังอคติทางสังคมที่อาจจะฝังอยู่ในข้อมูลภาษาเหล่านั้นด้วย ไม่เช่นนั้น AI ก็อาจจะผลิตซ้ำอคติเหล่านั้นออกมาได้นะคะ
จริงด้วยครับ อันนี้น่ากังวลเหมือนกัน และสุดท้ายข้อดีเรื่องความยืดหยุ่นทางปัญญาของผู้ที่พูดได้หลายภาษา ก็ชี้ให้เห็นว่าการเรียนรู้และใช้หลายภาษา เป็นการฝึกสมองที่ดีเยี่ยมทำให้เรามีความสามารถในการปรับตัวทางความคิด ซึ่งน่าจะเป็นทักษะที่สำคัญมากๆในโลกปัจจุบันนะครับ
แน่นอนค่ะ
มาที่สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกกันไปพอสมควร ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่าน ให้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่า ภาษาที่เราใช้มีส่วนในการจัดกรอบความคิด หรือแม้แต่ส่งผลต่อแนวโน้มการตัดสินใจบางอย่างของเราได้ การที่เรามีความรู้และความตระหนักถึงความแตกต่างทางภาษาเหล่านี้มากขึ้น จะช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามอิทธิพลของภาษาเหล่านั้น หรือปรับเปลี่ยนมุมมอง ลดอคติในการคิด และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างเข้าใจและเท่าทันมากขึ้นได้หรือไม่ สำหรับการสำรวจประเด็นน่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีในวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่อยู่รับฟังกันจนจบ และฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เราแบ่งปันไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้ใหม่ ๆ หรือแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ และถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อยากชวนให้แชร์ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและที่อยู่กับเราเสมอมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ